สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าเราจะต้องใช้ครีมกันแดดแบบ สอง ข้อนิ้วหรือว่า สอง นิ้วนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้กันก่อนว่าปริมาณที่เหมาะสมของการใช้ครีมกันแดดเท่ากับ สอง มิลลิกรัมต่อตารางเซนติเมตร เพื่อให้ได้เคลม เอส พี เอฟ บนฉลากนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะต้องใช้ปริมาณแค่ไหนเนาะเราต้องมารู้ก่อนนะว่าพื้นที่ผิวบนหน้าของเราเท่าไหร่สายวัดวัดหน้าของเรากะกะเอาก็พอเนาะไม่ต้องเป๊ะมากนะคะว่ามันได้เท่าไหร่ หลังจากที่เราได้ความยาวของหน้าเราเรียบร้อยนะคะ ก็เอามาคำนวณ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า หกร้อยยี่สิบห้า เนาะอันนี้ก็คือ หกร้อยยี่สิบห้า ตารางเซนติเมตร ใช้ที่ สอง มิลลิกรัมต่อตารางเซนติเมตร เท่ากับ สอง คูณกับ หกร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดังนั้นเนี่ยก็จะใช้ที่ หนึ่งจุดสองห้า กรัม
ลองชั่งกันแดดที่คำนวณเอาไว้แต่แรกเป็นโลชั่นแบบเหลวแล้วก็แบบเนื้อครีมข้นนะคะ เนื้อเหลวก็จะขนาดประมาณเหรียญสิบเนื้อที่คงตัวเป็นเนื้อข้นก็จะประมาณสองข้อนิ้วมือ
หลังจากที่เราได้ปริมาณที่เหมาะสมกับหน้าเราแล้วนะคะ ก็มาทา แต่ที่สำคัญต้องเว้นบริเวณรอบดวงตาไว้นะ เพราะว่ามันระคายเคืองตาง่ายมากๆเลย เราต้อง gentle กับหน้าเราด้วย ก่อนออกจากบ้าน สิบห้า นาทีนะหลังจากทานะ และสำหรับใครที่กำลังมองหาสูตรเครื่องสำอางเจ๋งๆ หรือว่าสูตรกันแดดที่ไม่วอกไม่มัน สามารถติดต่อที่ พี ซี ได้เลยนะคะ วัตถุดิบทางเครื่องสำอางต่างๆ เราก็มีให้เลือกมากมาย บ๊ายบาย